เราจะเอามาขยี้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 ครับ
มันต้อง
สองสาม
โอ๊ย
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำซ่วง มีน้ำซ่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นานะที่ช่อง wichu Channel วันนี้พี่นามาเปิดคลิปคนเดียว ถูกแล้วแสดงว่าวันนี้ถึงคิวที่พี่นาต้องเอาคืนพี่เจนแล้วล่ะ ประเด็นคือที่จะเอาคืนวันนี้พี่นาก็รู้ว่าพี่เจนน่ะเขาจะเป็นคนพูดแบบพูดไม่คล่องอ่ะนั่นแหละจุดอ่อนพี่เจนนี่แหละ เราจะเอามาขยี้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  เดี๋ยวจะขยี้ได้ขนาดไหนเราจะเอาคืนได้แบบไหน ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ wichu Channel ด้วยนะ
ตั้งกล้องทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเล่นเกมไหมหาตังค์ F เสื้อผ้าเอาเปล่า อยากได้ปะล่ะ
อยากได้ดิ
อ่านั่งลง ไม่ยากหรอกเจนน่าจะได้
เกมอะไร
ถ้าได้นะเนี่ยมีตังค์อยู่เนี่ยสองพันถ้าได้ไปเลยแฟร์ๆ
เอา
เอานะ
เอา
แต่โดนลงโทษห้ามร้องอิดออดนะไม่ได้นะ
ห้ามแกล้งนะ
อันนี้มันเกมไม่ได้แกล้งผิดก็ต้องโดนลงโทษ
ได้ อ่า
อ่าเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
แล้ว
เจนพูดไม่ชัดใช่ไหม
ดูนี่ไงพูดไม่ชัด
ไม่ใช่พูดไม่ชัดแบบนั้นเจนพูดแบบอัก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 เกมนี้ก็คือที่มันเป็นประโยคที่พูดมาให้ลิ้นพันกันอะ
ว่า เกมอะไร
เหมือนแบบระยองละนองยะลาอย่างเงี้ยเจนก็ต้องพูดเร็วๆอ่ะลองพูดได้สองครั้ง
ได้ให้หนูพูดได้กี่ครั้ง แต่ถ้าหนูพูดได้
ข้อ ข้อละห้าร้อยนะเว้ยถ้าหนูพูดได้หนูก็ไปเลยห้าร้อยสี่ข้อให้ซ้อมละนองระยองยะลา
และนองยะลองยะ
<laughs> มีลางสังหรณ์ว่าได้คืน <laughs> พูดกันไปก่อนหรอ
ยังมันแค่ซ้อม
ข้อแรก
มา
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารแบกปืน
โอ้ยช้าไม่ได้ดิต้องพูดแบบ
ทหารถือปืนแบกปูนไปบอกปก
<laughs> ไม่ได้อ่ะไม่
พี่ มีเกมอื่นให้เล่นไหมที่ไม่เอาอันเนี้ย
ไม่ได้ เมื่อกี้พูดไม่ได้นะ เสร็จกูแน่โดนลงโทษขั้นที่หนึ่ง
เอาไป พี่เรามาเบามันอันนี้
อันนี้มันคือการเอาคืนที่เขียนหน้าพี่แล้วไปเซเว่น
แต่
อย่าถือว่านั้นแล้ว
อย่าให้มันโดนปากหนูเป็นแผลอยู่นะเนี่ยปากอ่ะอ่ะอ่ะ
เบาเห็นว่าเบาเบา
อ่ะ
ข้อสองพร้อมไหม
พร้อมมา
ข้อสองพร้อมนะ
อ่ะ
ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เอ้
อ่า
ย ช้า เร็วกว่านี้
ได้ยายกินลำไยน้ำยายลายไหลย้อย
น้ำลายยายไหลย้อยค่ะไม่ใช่ใหญ่ย้อยผิดแล้ว
อะไรอีก
อันนี้
อันนี้อะไรอีกพี่นะ
เปิดหน้าไว้
เนี่ยพี่เอาคืนหนูแน่ๆมันต้อง
เอาคืออะไรแต่หนูเล่นเกมผิดเองครับ อันนี้สำหรับคลิปล่าสุด <laughs> อ้าว ฟาวค่ะ
อ่ะมาได้สักอันน่ะ
อันที่สามหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
หมึกเกลอะหมึกเกลอะเมอะมุ้ง
เดินเสียเวลา
อะไรวะ
เตรียมพร้อมหนึ่งสองสาม
วะ ไม่แตกอ่ะ มาอีกข้อมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คือแม่งหัวหรือหินวะ ตอกไข่ไม่แตกคือจะแกล้งเขาก็ตอกไข่ไม่แตกอีกอ่ะมามันต้องโดนสักข้ออ่ะ
อ่ะ เหลืออีกข้อสุดท้ายอันนี้พี่อันนี้พี่ประหยัดเงินไปพันห้าแล้วก็พี่ได้เอาคืน
ต้องได้บ้างแหละ ไม่เป็นไร
เยอะแล้วนะ
ถือว่ายังน้อยก็ข้อสุดท้ายหนูต้องได้ห้าร้อยเลยอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรที่ใครก็เคยได้ยินเจก็ต้องเคยได้ยิน
อ่ะ
พี่ก็หวังว่าเจจะได้สักห้าร้อยนะเอาใจช่วย
อ่ะอ่ะ
อ่าพร้อมนะยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมี
อันนี้ซ้อมก่อนแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้แก้ฝีเร็วเร็ว
แก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีพร้อม ยานัดหมอมีแก้หิดแก้ฝียานัดหมอมีแก้หีแก้ฝี
แก้อะไรพูดหยาบ
แก้ฝี
พูดผิดอะ เขาต้องยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หีแก้หมอมี
ข้อสุดท้ายพูดคำหยาบออกมาด้วย
ไม่ได้พูด
พูดคำหยาบออกมาด้วย
หนูไม่ได้พูด
ตอนแรกพูดคำหยาบมาโดนลงโทษ
พี่จงใจให้หนูพูดคำหยาบหรือเปล่า
หนูพูดเองพี่ยังพูดไม่ผิดเลยเมื่อกี้เห็นเจนกินขนมมา
เอาขนมหนูเพิ่งซื้อมา
แต่ว่าพี่นี่ มีวาซาบิจิ้มกินขนมเฉยๆมันจะอร่อยได้ไง
หรอ
เออจำได้ไหมวาซาบิเนี่ยเคยทำอะไรฉันไว้
ไม่เคย
นี่ทุกคน ไปมันอย่างเงี้ยกินเข้าไป
อ่ะ
เฮ้ย ห้ามมาปาก ห้ามมาปาก
<laughs>
วันนี้นาคือผู้ชนะ คุณต้องไม่หัดอ่านภาษาไทยมันเข้มแข็งกว่านี้ออกเสียงให้มันเข้มแข็ง
โอ้ยหนูเก่งอยู่แล้วหนูจริงๆอะหนูพูดได้แต่หูพี่อะไม่ดีหูเพี้ยน
รอ
เออ
แล้วแต่งั้นเราก็ save ตังค์เราไว้วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกทุกคนว่านาได้เอาคืนแล้วก็ไม่เสียตังค์ด้วยลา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  ไปดีกว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
จ้า
วันนี้พี่นาได้เอาคืนแล้วอะ
เนี่ย
นอนหลับฝันด
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวีเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวรู้ตัว
ไปล้างตัวค่ะอู้สกปรกสกปรกไปจ้าไปจ้า